อุ้มอิ่มเฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป
ครับคุณแม่เช่นกันนะครับ
เอาฝากช่องก่อน
ฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง
คุรี
kuleechannel
คนศรีสะเกษ
กดติดตามเยอะๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ร้อนร้อน รักเกิดที่ยโส ธร แก้มปิดตาคิดถึงทุกครานอนเดือ ใจเอิญพี่ชายเสมอคนเลือพี่ชายไหม ใจเอิญพี่ชายเสมอ คนเลือพี่ชายไหม สัญญากันคนบ้านไปว่าหักเราเพียงคนเดียวบ่ได้เลี้ยวสาวอื่นหญิงใดจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้ตาเป็นใส่หมอน คิดถึงคนยโสธร ผัวเขา มวนบอมวนบอ มันบ่จ้ามันบ่ อยู่น้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ โอ้ยผัวเขาก็มีแต่ผู้รอๆเนาะ ขอเสียง ส่งตามสาย ขอเสียงพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยค่ะ
เล่นสดก็คือสนุกกว่าในคลิปเยอะมาก เล่นสดคือสนุกมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาพีด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ ส่งมอบผลเพลงสุดท้ายกันแล้วกันครับ พิเศษสุดทั้งสองสาวสวยหน้าตาดีเลยครับ สวยขยี้ใจครับ สวยขยี้ใจสาวแก้มน้ำตา ลูก ส่ง ใส่กันเถอะสวยแล้วก็ อยากได้จริง แม่เจ้าสีลูกดี ก็บ่ได้ที พูดใจ สวยโส สนองวาสนาของอายนี่นะ ได้มาแล้วทุกที สิมีบุญ บ่นอสามีสิได้บายสี ความรัก ก่อนมันยามคิดฮอด ไว้ในใจ ยามคิดกับผัวอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดเสื่อสนอ บอกว่าเสียงยานผีต้นเดียว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา ยังอาสา บางแง่ลูกเต้า ช่วยเจ้าเหตุสา น้องเป็นแม่ห่างไอ้กะสีเดียว เรื่องอดีตไอ้บ่เคยเว้า ยินดีรับเอาแฟนเจ้าเพิ่มอีกผู้ ขอบคุณน้ำตาลครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขสุขคนขอบคุณวันทุกไฟหัวใจทุกดวงขอบคุณบานหากวันที่มาโดดน้ำเด้อ คิดกับผัวอยากเอาไปบอกได้แต่คิดเสื่อสนอ บอกกล้าเสียงยานผีต้นเหี่ยว ถ้าหากวันไหน ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา ยังอาสา บังแงลูกเต้า ช่วยเจ้าเหตุสา น้องเป็นแม่อายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้า ยินดีรับเอาแฟนเจ้า ขอบคุณหลายๆครับผม ขอเสียงคนจองร้อยดังๆในอยเร็ว เอามาเตยล่าน้ำกันพี่น้องครับ ยาวไปยาวไป น้องหางนอนเป็นโหมาก่อนว่าเจ้า
มีแต่คนเอาตังค์ให้
ฝากจิตฝากใจ
มีแต่คนเอาเงินให้
อยากกอดตัวเธอที่บอก ผู้สาวมีผัวจะเปิดผมได้ กระสวยราวันหัวใจสะเทือนแก้มขาวเต็มตา เมื่อแจ่มจันทร์ส่องสายตามา อยากเข้าไปหา ญาติคนก็ด่าว่าอายมันสัว ญาติคือลูกเบิร์นของผู้เป็นผัว เจ็บตัวเชื่อคิดเอาไว้ อาบอกกล้าบอกได้แต่เก็บค้างเอาไว้ภายในจดหมายมาบอกบอกมีข้อใดเป็นทุกข์ทางใจ ดอกนา ลงทางเมียขอ
สักรูปเลยเนี่ย